ทันทีที่ชูวิทย์ออกมาเปิดข้อมูลทนายตั๊มเรียกค่าแถลงข่าว สามแสน บาทจากลูกความ
อืม
โลกโซเชียล
โอ้โห
ก็ได้ทำหน้าที่อย่างขมีขมันสายตรวจโซเชียลสุดยอดและก็สุดโหด
เขาแข่งขันมากนะ
ขุดชีวิตอีกด้านหนึ่งของทนายตั๊มออกมา
เขาเรียกขุดลากถอนโคนเลยอะ
เปิดกัน สนั่นหวั่นไหวโดยเฉพาะ
ใช้คำนี้ไหม
ซี เอส ไอ แอล เอ
โอ้ขุดลากถอนโคนเลยอะใช้คำนี้เลย
โดยเฉพาะ ซี เอส ไอ แอล เอ เนี่ยสุดแสบเลย
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ไปเอาภาพหน้าของทนายตั๊ม before and after
คุณนายเคยเห็นไหม
before and after มาประจานในโซเชียลมีเดียอ่ะไปดูกัน
อันนี้ ร้ายแรงและร้ายกาจมาก
before เป็นอย่างนี้แต่ after เป็นอย่างนี้ที่ after เป็นอย่างนี้ก็เพราะตาระเบิดหัวตากรีดตา
หมดไปล้านหนึ่ง
ห้าแสน
เออ
จมูกเสริมตัดปีกซิลิโคน
เสริม
สามแสนฟันดัดใส่หมุดบวกยาง
สามแสน สองแสนห้า
สองแสนห้า
เบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยโมมาแล้วเนี่ยหนึ่งล้านห้าหมื่น
ไม่แค่นั้นนะ ซี เอส ไอ แอล เอ ร้ายจริงๆ ไปขุดอีก
เขาชอบขุดเรื่องนาฬิกา
ไปขุดอีก ไปส่องนาฬิกาที่ข้อมือของทนายตั๊ม
เบื้องต้น
แล้วก็เอามาเปิดหมด เรือนนี้สามล้าน เรือนนี้ล้านสอง เรือนนี้หกล้านแปด
กำไรสองแสนแปด
แค่กำไร
กำไรแอร์เมส
แค่กำไรเนี่ย อันเดียวเนี่ยสองแสนแปดดังนี้เป็นต้นพอละ
กำไรแอร์เมส อืม
แค่นี้ทนายษิทราก็ก็ก็ช้ำไปทั้งตัวแล้วแต่แฟร์ๆนะ
ใช่ค่ะ
เปิดใจทนายตั๊มสักนิดหนึ่ง
อืม อืม
เราจะต่อสายไปที่ทนายตั๊ม
ทนายตั๊มหรือคุณษิทรา เบี้ยบังเกิดเลขามูลนิธิทีมงานทนายประชาชนวันนี้ต้องเรียกทนายตั๊มว่าทนายสายแฟร์ค่ะ
อืม
อืมเขาเรียกกันทนายสายแฟร์ละ
อืม อืมอืมสักครู่หนึ่งต่อสายไปที่ทนายตั๊มนะฮะ
อืมทนายตั๊ม
สักครู่เดียว
ทัวร์ไปลงเยอะมากนะคะก็ต้องไปฟังเขาสักนิดนึงเขาจะอธิบายตรงนี้อย่างไรเพราะว่าโลกโซเชียลเองก็ขยันทำมาหากินมากในการขุดคุยไม่หยุดหย่อนไปกันที่ทนายตั๊มทนายษิทราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์สวัสดีครับ
หัวใจยังแข็งแรงนะตั๊ม
วัน
หัวใจยังแข็งแรงนะ
วันนี้วันนี้โอเคไหมวันนี้ยังโอเคไหมอายุโอเคไหมคะวันนี้
โอเคครับ ถ้าไม่โอเค คงจะไม่ให้สัมภาษณ์คุณดนัยคุณอมรรัตน์หรอก
อ่ะ
<laughs> โอเค ถ้าถ้าเช่นนั้น
อ่ะโอเคงั้นคุยกัน
ถ้าเช่นนั้น ต้องถามถึงความรู้สึกนะครับ ขณะนี้โลกโซเชียลประทับตราตั๊มทนายสายแฟร์รู้สึกอย่างไรครับ
อืม
ก็ภาพในนั้นนะครับ ก็เอามาจากใน ไอ จี นะครับ ผมก็ลงเปิดสาธารณะอยู่แล้ว ใครอยากจะดูก็ดู ใครอยากจะดูดเอามาเล่นก็ก็เล่น มันไม่ไม่แปลกครับ
ไม่ได้ปกปิด ไม่ได้ปกปิด
อืมเปิดสาธารณะด้วย
ไม่ใช่เป็นภาพที่ผมปกปิด
แล้วเปิดสาธารณะด้วยอืม
ผมเปิดใน ใช่ครับ ไอจี
อืม
ของผมเนี่ย ชื่อผมเลย ษิทรา S I W T R A จุด แล้วก็ B ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ครับ
อืม
ครับ ครับ ทีนี้ ทีนี้ เอาละ ถามกันแบบบ้านๆ ถามกันแบบตรงๆ
อืม
ทั้งเนื้อทั้งตัวที่เขาบอกว่าแบรนด์เนมเป็นของจริงๆ ทุกชิ้นใช่ไหมครับ ทุกตัวใช่ไหมครับ
โอ้โห ถ้าผมผมทำงานเกี่ยวกับกฎหมายถ้าผมไปใส่ของปลอมเนี่ยเสียตายเลยนะครับอันนี้ผมก็ยอมรับอย่างแมนๆเลยนะครับว่าผมมาซื้อของแท้
อ่า โอเคใส่ของจริงไม่ได้ของก๊อปของปลอมแน่นอนอ่ะ
เออแบรนด์เนมของแท้
ยืนยันหนึ่งอืม
ใช่ครับ
อ่ะ
โอ้อาชีพทนายสไตล์ทนายประชาชนอย่างตั๊มเนี่ยสามารถที่จะใส่แบรนด์เนมทั้งเนื้อทั้งตัวตั้งแต่หัวจดรองเท้ารวมราคาก็ก็เฉียดเฉียดล้านได้เลยหรือครับ
ถ้าคือผมอยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่าการทำงานสุจริตเนี่ยก็สามารถที่จะรวยได้เหมือนกัน
อืม
ครับ
นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปทำสีเทาหรือว่าไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนะครับอย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมทำใช้คำว่าทนายประชาชนก็จริง
ค่ะ
ครับ
นะครับทำงานอย่างที่ผมเคยสัมภาษณ์นะครับจนกระทั่งผมมาเปิดสำนักงานกฎหมายเนี่ยปิดตา
ครับ
law firm ได้หนึ่งปี
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ผมก็จ่ายภาษีอะไรถูกต้องผมไม่มีอะไรต้องปิดบังครับว่าผมใช้ของแพงมันก็คือเงินที่ผมได้มาโดยสุจริตครับ
ครับ ครับครับ
อืม
ซี เอส ไอ แอล เอ เนี่ยใจร้ายมากเอาภาพหน้าของตั๊ม before after มาประจานอย่างนั้นโกรธไหมถามจริงๆโกรธไหม
คืออย่างนี้ครับภาพเนี่ยผมเป็นคนเปิดเผยเองผมเป็นคนโพสต์เมื่อนานมาแล้วนะครับ
อ๋อเคย
อืม
ภาพตอนผมเนี่ยรับปริญญากับวันนั้นเนี่ยภรรยาผมไปด้วยนะครับภาพนี้น่าจะประมาณปีสี่สี่หรือว่าสี่ห้านะครับตอนนั้นผมจบไปปริญญาไปที่สองคือนิติศาสตร์ที่รามคำแหง
โพสต์
ครับ
นะครับวันนั้นเนี่ยภรรยาผมครอบครัวผมก็ไปร่วมงานแล้วผมก็เนี่ย มีภาพน้อยครับสมัยก่อนกล้องมันก็ไม่ไม่ใช่แบบนี้นะมันไม่มีแอปแบบนี้ที่ทำให้หล่อได้
ครับ
นะครับ ผมก็ถ่ายมีแล้วผมก็ไปลงนะครับก็มีคนมาชื่นชมยินดีในการรับปริญญานะครับผมก็ไปลงกับผมเองไม่ใช่เป็นภาพที่ปกปิดหรืออะไรจะขุดมาก็ขุดมาได้ครับผมไม่ได้มีปัญหาตรงนี้นะครับ
ครับ ขุดภาพเก่าไม่ได้เป็นปัญหาแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ระเบิดหัวตากรีดตาห้าแสน ตัดเสริมตัดปีกซิลิโคนสามแสนไอ้ตรงเนี้ยมันจริงหรือมันไม่จริงเนี่ย
อืม เดี๋ยวเขาไปขุดมา
สมัยโหมันก็เวอร์เกินนะครับตาตานะครับผมแค่เอาไอ้ไอ้ไอ้ที่ตาคำๆข้างล่างออกนะครับกับเสริมจมูกนะครับส่วนดัดฟันเนี่ยสมัยผมดัดเมื่อตอนปีสี่แปดสี่เก้าห้าสิบอะไรเนี่ยนะครับสมัยนั้นมันยังไม่มีใส่หมุดอะไรเลยนะครับมันก็ดัดธรรมดาเลยละครับ
ครับครับ
อืม
สองหมื่นสามหมื่นแล้วอีกอีกเดือนละหนึ่งพันบาท
ครับ ครับ
นะครับผมดัดไปห้าปี
ครับครับ
ครับ
ซี เอส ไอ แอล เอ บอกว่า after ค่า after เนี่ยรวมเบ็ดเสร็จกลมๆก็คือหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทนี่เป็นข้อเท็จจริงนะว่า สารยะหน้าเนี่ยใช้เงินล้านหนึ่งเลยเหรอตั๊ม
โอ้ยไม่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเวอร์เกินนะครับไม่ไม่ไม่จริงขนาดนั้นหรอกครับก็อย่างฟันเนี่ยผมไม่ทำมาก็แค่หลักหมื่นผมทำมาเป็นสิบปีแล้ว
อ๋อหลักหมื่น
นะครับห้องภรรยาผม
ครับ
อย่างนี้ต้องต้องบอกภรรยาผมมาไปทำมาเป็นอ่ะเป็นล้านจริงแต่ว่าเขาได้เอ่อไปได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับไปทำที่เกาหลีแต่ส่วนผมเนี่ยทำจมูกที่เมืองไทยเนี่ยแหละครับ
อ๋อครับครับ ครับ ครับ
ครับ
อืม
อืม
ผม
ทำจมูกจริงทำตาจริง
โอ้ครับครับครับ
ดัดฟันจริง
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับใช่ครับ
ทีนี้ทีนี้ ถามจริงๆเถอะ ถูกแฉเรื่องสายแฟร์ซะขนาดนี้สะดุ้งสะเทือนบ้างไหมจะปรับไลฟ์สไตล์จะปรับเอ่อเรื่องที่เอาอะไรต่อไม่อะไรมาโพสต์อีกไหมครับเนี่ยถามจริงๆ
คือผมมองว่ามันเป็นรสนิยมแล้วก็ความชอบส่วนบุคคลนะครับคุณดนัยนะครับ
อืมอืม
แล้วอีกอย่างเงินเนี่ยเราก็หามาเองนะครับเราเราทำอะไรที่มันถูกกฎหมายเอออย่างที่มีเพจเอาไปลงว่าเอ๊ะรายได้แค่ปีละสี่แสนเองทำไมถึง
อืม
ซื้อของได้แพงขนาดนี้คือต้องบอกก่อนนะครับว่าสำนักงานษิทรา Law Firm เนี่ยผมเพิ่งจะเปิดได้ปีเดียวเองนะ
ครับ
นะครับแล้วให้ดูผลประกอบการปีล่าสุดครับของผม
ค่ะ
อืม
มาพูดง่ายๆนะรายจ่ายเนี่ยเดือนละหนึ่งล้านขั้นต่ำอยู่แล้ว
อืม ครับ
เดือน
นะครับส่วนรายได้ไปหาข้อมูลกันเอาเอง
ครับ
อ่า
ส่วนไอ้ไอ้เก่าๆเมื่อปีหกหนึ่งหกสองหกสามนั่นน่ะตอนนั้นผมยังไม่ได้เปิดบริษัทอะไรเต็มตัวเลยผมก็ทำ จ่ายภาษีในนามส่วนตัวนะครับ
ครับครับครับ ถามจริงๆเถอะ มารวยเป็นเรื่องเป็นราวรวยจริงรวยจังรวยขนาดใส่แบรนด์เนมได้ทั้งตัวเนี่ย สักกี่ปีมาแล้วเนี่ย
ก็ปีเดียวเนี่ยแหละครับตั้งแต่
อ๋อเหรอ
อ๋อช่วงที่เปิด
ผมผมบอกแล้ว
law firm เนี่ยเหรอคะ
ในปีที่แล้วนี่เหรอ
ผมเพิ่งจะเปิด law firm คือบอกว่า
อืม
เราปล่อยให้ต่างชาตินะครับมาทำ law firm แล้วก็รวยในประเทศไทยเนี่ยค่าปรึกษาชั่วโมงหนึ่งนะครับหลายหมื่นมาตั้งนานแล้ว
ครับ
ผมเนี่ยค่าปรึกษามาหาผมที่สำนักงานแต่ผมคิดแค่สามพันยังจะดราม่ากันอีกนะครับไป law firm ของฝรั่งเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งนี่ต้องสองสามหมื่นยังยังยังจ่ายเงินกันได้แล้วไทยเนี่ยจะเริ่มมาทำเป็น
ครับ
law firm เนี่ยนะครับโดยมีผมเนี่ยเริ่มมานะครับทำไมจะต้องมามาด่ามาว่าอะไรกันผมก็ยังงงอยู่นะครับ
โอ้ครับครับตั้มกำลังกำลังจะบอกว่าไอ้ระบบการคิดค่าบริการแบบนี้ของตั๊มไม่ใช่ของใหม่ law firm สำนักงานกฎหมายของฝรั่งมังค่าที่ให้บริการเขาก็คิดแบบเนี้ยเขาคิดระบบเนี้ยและเผลอๆเขาชาร์จหนักกว่านี้ด้วยนาทีละเป็นหมื่นว่ากันอย่างนั้นเถอะแต่นี่แค่
แพงกว่านี้ อืม
สามพันทำไมยังจะมาดราม่าอืม
นานแล้วนะครับเขาทำ เขาทำกันมาเป็นสิบปีแล้วครับผมเพิ่งจะมาเริ่มทำได้แค่ปีเดียว
อืม
นะครับแล้วภาพไอ้นาฬิกาเนี่ยแหละครับที่เอามาเอามาว่าผมมีหลายเรือนหลายเรือนหรอกคือผมอะซื้อมาพอมันกำไรผมก็ขายพอผมขายได้กำไรมาผมก็ไปซื้อเรือนใหม่ใส่ก็ไถ่มาเรื่อยๆมันคือการลงทุนอย่างหนึ่งแต่ว่าผมอะ
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
มีนาฬิกาแค่เรือนเดียวถ้าผมใส่เรือนไหนผมจะใส่ยาวไปไปเลยนะครับ
ฮะ อืมอืม
อืม
นอกจากแค่ผมไปมันได้กำไรแล้วผมไปขายเพื่อที่จะไปซื้อที่มันดีกว่า
อืมอืม
อ๋อ
เอา
อ๋อเวียนเอาไปขายด้วยเหมือนเก็งกำไร
ผมผมผมเข้าใจว่าประเด็นที่กลายเป็นดราม่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องค่าปรึกษาครั้งละพันห้าสามพันแต่มันน่าจะมาจากเรื่องค่าแถลงข่าวสามแสนนี่แหละ
สามแสน
อืม
ประเด็นค่าแถลงข่าวสามแสนนี่แหละที่มันทำให้เกิดดราม่าไอ้เรื่องพันห้าสองพันมันไม่เท่าไหร่หรอก
ครับก็คืออย่างที่ผมแจ้งอะครับว่าเราอาจจะใช้คำที่มันดูฟังแล้วมันดูแบบกระทบจิตใจ นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมไม่เรียกค่าแถลงข่าวใครแต่ใครก็จะมาให้สามแสนนะครับมันคือผมก็ต้องอธิบายให้เขาฟังนะครับว่าไอ้ที่เราไปไปเอ่อให้ทำให้เขาเนี่ยเราต้องถูกฟ้องอย่างเมื่อวานเนี่ยผมถูกดำเนินคดีทั้งหมดสามคดีนะครับจังหวัดนครพนมสสภูมิใจไทยเป็นคนดำเนินคดีผม
อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ลูกความผมโดนห้าคดีไอ้เงินสามแสนตรงนี้ผมก็เอามาใช้ในการเดินทางแล้วก็สู้คดี
ครับ
ไม่รู้กี่ปีจบ
ครับ
นะครับลูกความก็ happy คือผมทำเป็นใบเสนอราคาคุณไม่สนใจเอาก็จบไม่ต้องทำกันต่อแต่ถ้าคุณสนใจแล้วก็มาตกลงจ่ายตังค์ผมไม่ได้ไปบังคับหรือไปไถ่เงินใครนะครับ
ครับ อืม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 โอเคเข้าใจละสุดท้ายเลยไหนๆก็ไหนๆถามกันซะเลยอืม ครั้งหนึ่งตั๊มพูดพาดพิงถึงทนายผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
พาคนไปออกรายการโหนกระแสมีค่าออกรายการสามแสน ตกลงทนายผู้หญิงคนนั้นคือใคร
โอ้ผมก็คงจะยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าผมขอไม่เอ่ยชื่อใครนะครับแต่ว่าเอ่อเรื่องนี้ผมได้รับฟังมาจากคนคนหนึ่งที่ผมสนิทละกัน
ฮะ ครับ
นะครับแล้วทีนี้วันนั้นเนี่ยอยู่ๆผมไม่ใช่ผมไปพูดเลยมีนักข่าวถามว่ามันเคยเกิดการเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหม แต่ว่าไอ้ไอ้ชุดความคิดเนี่ยมันอยู่ในหัวผมแล้วผมเป็นคนที่ตอบอะไรผมตอบเร็ว
ครับ
นะครับพอมันอยู่ในหัวผมผมก็ผมก็ตอบเลยว่าผมเคยได้ยินเรื่องนี้มานะครับแล้วก็สื่อก็ไปหาคำตอบมาเองว่าใครเป็นคนเล่าให้ผมฟังแล้วเรื่องราวเป็นอะไรยังไง
ฮะ ครับ ครับ
นะครับ
ครับครับทีนี้ทีนี้เรียนถามนิดหนึ่งทนายนิด้าโดดผางออกไปเลยพูดอย่างนี้สังคมก็เข้าใจว่าเป็นหนูสิ
เป็นนะ อืม
พี่ทำหนูได้อย่างไรอะไรประมาณนั้นเคลียร์กันหรือยังเคลียร์กันหรือยัง
ทนาย ทนายนิด้า
ไม่มีไม่มีอะไรที่ต้องเคลียร์ครับจริงๆแล้วเนี่ยจะเขาจะมาโพสต์ว่าเหมือนกับเราเป็นพี่น้องกันมันไม่ถูกครับเพราะว่าเออจริงๆอะเขาฟ้องผมและเราไม่เคยถูกกันเลย นะครับตอนแรกๆอาจจะรู้จักกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่เคยคุยกันแล้วก็ไม่ไม่ไม่เคยถูกกันเคยอาจจะเคยคุยกันครั้งหนึ่งที่เจอที่ห้างแต่หลังจากที่เขาฟ้องผมมาเนี่ยนะครับคดีที่ผมไปแถลงข่าวให้กับน้องพอสนะครับ
อืม
เราไม่เคยติดต่อและไม่เคยคุยกันอีกเลยนะครับเขาจะออกมาตอนนี้มันคือจังหวะใครออกมาเล่นผมได้แต้มทางนั้นแหละครับเขาก็แค่อาศัยจังหวะนี้ออกมาว่าเป็นหนูเองพี่จะมารังแกหนูทำไมอะไรนะเออเราบอกเป็นพี่น้องกันแต่อะไรทุกดอกอะไรของเขาเนี่ยนะครับผมไม่เคยบอกว่าผมเป็นพี่น้องกับเขา
อืมอืม โอ้
โอเคฟ้องกันอยู่ด้วย
อืมโอเคเอาเอาเอาชัดเจนชัดเจนขอบคุณมากครับทนายตั๊มขอบคุณครับ
ฟ้องกันอยู่ด้วยอ่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณษิทรา เบี้ยบังเกิดค่ะ ทนายตั๊มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน